สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่โรสพาแซบคือเก่าค่ะพี่น้องวันนี้โรสสิพามากินตำแตงใส่เล็บมือนางค่ะพี่น้อง มีผัดผักบุ้งแถมน้ำจักหน่อย มีผักบุ้งอยู่ในตู้มัดหนึ่งค่ะเราก็เลยมาผัดใส่ไข่หน่อยหนึงเสร็จได้พี่น้อง คืออยากเนาะ เข้ากันบ่เข้ากันกับหัวจักแล้วเนาะค่ะเสียบคือเก่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะมีปลานิ่นทอดปลานิ่นแดดเดียวทอดตัวหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ พี่น้อง อืม อันนี้ผัดผักบุ้ง ผัดผักบุ้งใส่ไข่ค่ะพี่น้อง อืม มีผักบุ้งมัดหนึ่ง แล้วก็อันเนี่ยค่ะ เนี่ยพี่น้อง เห็นไหมคะ ตีนไก่อวบๆพี่น้องเอ้ยเล็บมือนางค่ะ มาเด้อค่ะเด้อมากินแซ่บๆนำกันเด้อเดี๋ยวลดห้องนี่กันเด้อ พี่น้องเห็นชัดบ่คะ โอเค ข้าวเหนียวติดมือค่ะ ข้าวเหนียวติดมือก็ติดหนึ่ง ก่อนสิเข้ามาติดตามรับชมกะฝากในเด้อค่ะเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่โรสพาแซบในเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปใหม่ต่อไปค่ะที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่ง กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แม่โรสค่ะ สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะเวลาเราอัพคลิปลงสิได้พี่น้อง ฝากอีกช่องทางหนึ่งกะทางแฟนเพจเด้อค่ะฝากทั้งสองช่องทางล่ะค่ะทางแฟนเพจแล้วก็ อัน ทางช่องทาง YouTube ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้รถในเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดติดตามทางแฟนเพจอัน Facebook แล้วก็มาติดตามทางอันทางอันช่องทาง YouTube ให้นะคะผู้ใดที่ติดตามทางช่องทาง YouTube แล้วก็ไปติดตามทางแฟนเพจให้นะคะซื้อแม่โรสพาแซบคือกันนะคะทั้งสองช่องทางเลยค่ะเพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะคะในการสร้างคลิปใหม่ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ มาค่ะอย่าเว้าลายยายห่าง กินข้าวค่ะพี่น้องมาเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี สุผู้สุคน มากินข้าวแซ่บๆนำกันจากทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็จากทางต่างประเทศค่ะ มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำโดนห้องท้องข้าวกันเนาะพี่น้องเนาะอัน ตำแตงหมกพริกหลายหลาย <laughs> เผ็ด <laughs> อืมพี่น้องเห็นชัดบ่ อืม อืม แซ่บ ห้องท้องกันพี่น้อง ข้าวเหนียวห้องท้องกัน มันสิแซ่บท้อง กินเผ็ดหลายก็บ่ดีต่อสุขภาพเด้อค่ะแต่ว่ารสเป็นคนติดกินเผ็ดแม้บ่เผ็ดก็บ่แซ่บนะพี่น้อง ตำบักหุ่งตำบักแตงตำซั่วหมู่เนี่ย ถ้าบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บพี่น้อง ข้าวปุ้นเอ้ยข้าวปุ้นว่าซั่นผัดผักบุ้ง <laughs> เว้าไปเนาะค่ะเนาะ อืม แซ่บมันก็ข้าวเหนียวแซ่บพี่น้อง ชุบกระเทียมใส่กลีบใหญ่ๆ ใส่กระเทียมหลายๆ มาเลยค่ะเด้อ มากินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ยมาแย่งกันกินไม่ค่อยแซ่บ อืม แซ่บ เพื่อจะได้กินข้าวเครื่องบ่ล่ะพี่น้อง อืมนี่พี่น้อง ตำเล็บมือนาง แตงบ่ค่อยหลายปานใดดอกค่ะอืม เบิ่งพี่น้องเบิ่งสีเนี่ย สิบ่ให้ลูกห้องอัน ห้องท้องจังไดเนาะพี่น้องเนาะพวกเนี้ยเบิ่งสีมันเนี่ยเพิ่นเผ็ดเดี๋ยวนี้ บักพริกตำบักพริกแห้ง อืม พอจะเป็นแจ่วพี่น้อง อืม อืม อืมลองเลย ปลา ปลาแดดเดียว ปลาแดดเดียวทอด ปลานิ่น เอามาหนึ่งก็แซ่บได้พี่น้องปลานิ่นแดดเดียวเนี่ย เผ็ดครับพี่น้องเอ้ยคำหนึ่งกับเผ็ดครับอ่ะ ตีนไก่ มองแต่สีมันเนี่ย หากรสกินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ อืม เนี่ยพี่น้อง ขอบคุณกำลังใจดีๆจาก พี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะ ทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะคะเดี๋ยวเขามาคอมเมนต์ มากดไลค์ให้รถ ดีใจได้ค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเลยค่ะเด้อ ไก่ละพี่น้องเอ้ยไก่สิหอดฟังอ่ะ ค่ะบ่มีพี่น้องค่ะบ่มีมือนี่คือว่าล่ะค่ะขอบคุณหลายๆเลยค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้อีกรอบกันพี่น้องเดี๋ยวมี เอฟ ซี กะ คือสิบ่ไก่หอดฟังงานเนาะพี่น้องเนาะ ขอมาคุยขอมาคอมเมนต์ได้เด้อค่ะเด้อ เลยตอบซาเนี่ยกะขอโทษขออภัยเด้อค่ะแต่ก็สิเขาไปตอบสู่คอมเมนต์นะคะพี่น้อง มึงตีนไก่นะหิวเข่าจนมือสั่นพี่น้อง
โอ้ยอีกคนอยู่นี่อ่ะ
อืม เป็นไง อืม
เนี่ยเนี่ยขามาก
อืมแล้วค่อยทำหนู อืม แต่หมกแดงก็พัดผักบุ้งมาด้วยเนาะ เขากันเจอเนาะค่ะพี่น้อง กินก็ข้าวเหนียวความ <laughs> ก็บ่ค่อยมักข้าวเจ้าเลยพี่น้อง ก็กินหยังก็กินแล้วก็ข้าวเหนียว ไม่รู้ท้อง กินข้าวเจ้าไหม แล้วแต่คนมักเนาะ อืม แซ่บไปเลยพี่น้อง เล็บมือนาง อืม อืม เดือดท้องละคำหนึ่งก็ได้ จักตำบักพริกคือตำเมียงเนาะพี่น้องเนาะ บ่เผ็ดบ่แซ่บเลย อืม แซ่บพี่น้อง เผ็ดแล้วค่ะเริ่มเผ็ดแล้วพี่น้อง ตำบักพริกแห้งมันเผ็ดไปหนาเด้ค่ะ อืม แบบ พี่น้องเบิ่งสีมันน่ะ อืม อืม หมกแตงญี่ปุ่นตำหวานหวานพี่น้องกรอบ ไม่หน่อยจ้ะ ตำแซ่บ มักแตงอันเนี่ย เปลี่ยนทากันพี่น้อง เผ็ด อืม อืม เดี๋ยว ห้องพี่น้องเป็นไง อืม ไข่บ่วันเนี่ย อืม กินจนสิเบิดจัดจานบ่แล้วแล้วเทียมพี่น้องนะ <laughs> ปลานิลทอดก็แซ่บแซ่บ มามาพี่น้องแซ่บครับ มากินข้าวนำกัน กินตำแตง แซ่บแท้เด้พี่น้องเอ้ย ลวกล้นได้มันหด อืม ทำทาใส่ส่วนมาดิ ก็ต้องถ่ายมือคือก่อนนะพี่น้องนะ อืม ยังส่วนส้นไอ้ส่วนส่วนส้นถ้วย ไปจานกระเบื้องดังค่ะขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ อืม แซ่บ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้อง มาเลยค่ะเด้อ แซ่บครับขาดด้านข้าวปุ้นมาเนี่ยบ่มีข้าวปุ้น ข้าวปุ้นเบิดพี่น้อง อืม เผ็ดพี่น้อง พอแล้วเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้พอส่ำนี้ก่อนนะคะ พ้อกันใหม่มื้อหน้าค่ะพี่น้อง มื้อนี้พอส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่โรสพาแซบเด้อค่ะ ขอบคุณกำลังใจดีๆจากพี่น้องสุผู้สุคนอีกค่ะ อีกรอบค่ะพี่น้อง ขอบคุณคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ค่ะ ที่แชร์ให้ค่ะพี่น้อง ถ้าบ่มีพี่น้องก็คือสิบ่มีมื้อนี้แล้วค่ะใกล้ฮอดฝั่งแล้วค่ะพี่น้อง ใกล้ละค่ะอีกบ่โดนแล้วล่ะพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เด้อขอบคุณกำลังใจดีๆจากพี่น้องสุเบิดสุผู้สุคนนะคะจากทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ทั้งทางต่างประเทศนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เด้อ ก็ มื้อนี้พอส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่โรสพาแซบเด้อค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อค่ะ เด้อพี่น้อง ฝากทางแฟนเฟซไอทาง เฟซบุ๊ก นำเด้อค่ะ ทั้งสองช่องทางค่ะทางเฟซเฟซบุ๊กแล้วก็ทางอัน YouTube นะคะ ทั้งสองช่องทางเลยเด้อค่ะ เด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปใหม่ให้พี่น้องได้เบิ่ง อันต่อๆไปค่ะพี่น้องมื้อนี้พอส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะเผ็ดลิ้นพันกันพี่น้องเอ้ย <laughs> ขอบคุณนะคะเด้อมื้อนี้พอส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ